สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีสะเกษแมคโครซิ่งครับ มาดูเจ้าhitachiเราขึ้นหลังเสือครับ อ้าวเรียบร้อยครับ นี่ของใหญ่เขาไปได้ครับ ดูเจ้าเดินหอบนะครับ ว่าจะไปไหวไหม นี่ control โดยเถ้าแก่ครับ ก็จะนิ่มๆหน่อย ถ้าเป็นลูกน้องก็จะสับเอาสับเอาครับ ไม่ถึงนาทีครับเต็ม โอ้ การยืนหลังเสือมันก็ดีอย่างนี้นี่เอง นะ เถ้าแก่ไปขับรถไถแล้วครับ ดูเจ้าบิวต่อครับ ดูเขาจะใส่กี่ตัก <laughs> ค่อยๆเกาเอา เสมอบ้างไม่เสมอบ้างแต่มันก็ไม่เพี้ยนเยอะนะครับถ้าเราใจเย็น ถ้าจะรีบก็รีบตอนยกตอน เอาไปวางใส่แล้วก็กลับมาครับตอนตัก ตอนวางดินนี่ก็ วางให้มันสวยมันก็ เต็มเร็วครับ ตอนเอาดินก็ต้องใจเย็นหน่อย เดี๋ยวมันชินมันก็ เร็วเองครับ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการวางแผนครับ ไม่จำเป็นต้องตักฟืดฟาด วางแผน ให้รถดำเข้าตรงไหน เราจะได้สวิงน้อยแต่สถานการณ์นี้คือ จะให้รถดำมายืนตรงนี้ก็ไม่ได้ครับ มันเปียก มันจำเป็นต้องสวิงเราก็สวิงครับแต่ว่าก็มันก็ถือว่าไม่เยอะนะ45 องศาครับ ถ้า90มัน เขาถึงว่าเยอะ ยังวางดินยังไม่เป็นครับ ยังไม่กล้าง้ายบุ้งกีครับ ดันดามออกอย่างเดียวถ้าง้ายบุ้งกีด้วยนี่มันจะ เอาอีกเอาอีก สอง สอง อ่ะ พาไปลุ้นรถดำครับ ขึ้นได้ไหม ไม่ไหวครับ ดินมันเริ่มน่วมแล้วครับเพราะว่ามันหลายเที่ยวแล้ว นะมันน่วมครับตรงนี้นี่ครับ มันส่งไม่ขึ้นครับ นี่มันน่วมตรงคอมันนะครับ คอทางขึ้น ก็คือมันส่งมา มันมาโดนตรงนี้แล้วรถมันหยุดครับ มันหยุดแล้วมันดันไม่ขึ้นครับ รอดู 120 ขึ้นไม่ได้ เอา 115 ครับ นู่นขาวๆนู่น 130 นู่น นี่เฟือง 6 นะครับนี่ เฟือง 6 เอา 130 115 นะเฟือง 6 นะครับนะ 643 641 หายากนะครับ ถ้ามันไม่แตก เฟือง 6 อะไรไม่ค่อยมีครับ เขตนี้ ไปได้ครับ 130 นะนี่ เฟืองท้ายเป็นของ F นะครับ คันนี้ขึ้นได้ของเขาอยู่แล้วเลยครับ 185 <laughs> ถอยขึ้นมาดิ เอาเบิ่ง เอา <laughs> พุ่น เจ้าไปตั้งลำมาแต่แจ้งกันหน้าพุ่น เสร็จบาดนี้ตันทางหมู่ไปแล้ว แม่นนะ พญารอดแล้วเหยียบมันคือเสียง เออ เสียงมันอันนี้ มันโป่งไปเลยได มันฮอดล้อมันเลยได
เอ้
ลูกสูบมันฝืดเบิดแล้วว่าจ้า น้ำมันเครื่องมันขาด
เครื่องมันหลวมแฮง
เติมน้ำมันอีกต่างหากครั้งหนึ่ง
<laughs>
เอา แลนออมก็หน้าลิ้นอยู่นี่ละ
เป๊กลากเป็นเลย
<laughs>
ล่างกันหน้า
เอา ดูครับจะมาเหลี่ยมไหนตั้งลำแล้วตั้งลำอยู่ตั้งไกลครับ เอา หายก็ออกโต้เกียร์สองเว้ย นัดเฟืองช้าแล้วนะครับเนี่ยเมื่อก่อนเฟืองเร็วกว่านี้อีกตา นี่ซับสอง โอ้ ไม่ได้ครับไปกับเขาไม่ได้ <laughs> นี่มันบวมไปหมดแล้วครับเนี่ย ไม่ไหวครับขึ้นไม่ไหว ตอนนี้ความร้อนมันขึ้นด้วยมันเริ่มเป็นเมื่อวานครับน่าจะประเก็นรั่ว รถไม่เคยเป็นครับมาเป็นเอาเมื่อวาน มันแรงนะครับรถคันนี้ปกตินี่ <coughs> มันดันมาได้มันสูง โยกไหม มันสูง มันสูงไอ้ด้านยังไง นั่นได้ไร ฮะ มันบ่ถึง มันได้อยู่บ่คาซี่มันบ่แม่นหนามันสิต่ำบ่ กระจังหนารถเพิ่นต่ำเอาฝาถ่ายด้วย เอาอันนี้40เป็น160แรงไปครับ อัน120กับ40บวก40เข้าไป อ่ะคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับสวัสดีครับ